เตรียมมาหรอ
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราทีมงานช่างธง Laksi นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็อยู่กับปั๊ม ยูชิดะนะครับ A สิบ V O เจ็ดหนึ่ง เนาะติดอยู่กับรถขุด SANY
ห้าห้า
SANY นี่มันมันอะไรทุกลิตัวย่อมันอะไร
H H เอ้ย
H
H อะไรวะ
SANY มันอะไร ถ้าเป็นโคมัสุมันพี
เอาอะไรนี่ห้าห้าเนี่ย
ซี พี ซี ใช่ไหมถ้าโกเบมัน เอส เค
เออ
ถ้าเป็นดูซามัน ดี เอ็กซ์ นะครับ
D X D H เออ
ดี เอช ดี เอ็กซ์ ดีเอช
อันนี้ S Y Y
เออ
ว่าซานี่เนี่ยเออ
Y อะไรนี่แหละ วาย เอ็น หรือ เปล่า
Y S Y S อะไรอย่างงี้ว่า
Y SANY แต่รูปมันเบอร์ห้าห้าเนาะอันนี้ปาหาไปเช็คมาให้เราแล้ว มาจากจังหวัดไหนไม่รู้จำไม่ได้
อุบล อุบล
อุบลนะครับ
อุบลเอฟ ซี อุบลปา
ลูกค้าว่า อันนี้เราไม่ได้ test ตั้งแต่เริ่มต้นนะเพราะว่าลูกค้า
ลูกค้ามา
ลูกค้ามาเองนะครับ เราก็เลยรื้อให้ลูกค้านะครับวันอาทิตย์ด้วยเราก็เลยรีบรีบรื้อให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าจะกลับไปทำงานเนาะเราก็รื้อดูเลย เป็นรถเก่านอก ที่ยังไม่เคยเปิดซิงลูกค้าบอก <laughs> ลูกค้า ลูกค้ามีความมั่นใจมากว่ารถไม่เคยเปิดซิงครับ แต่เราคิดว่ามันโดนเปิดซิงมาแล้วนะ เพราะว่าเราดูจากร่องรอยของบอลไกด์แล้ว น่าจะเคยรื้อปั๊มมาแล้วเนาะนี่เนาะบอลไกด์นี่มันมันมันเป็นหลุมงี้เขาก็ต้องขยับมาเพื่อรักษาระยะกดเนาะอันนี้คือเทคนิคการดูนะเราก็ไม่รู้มันจริงหรือไม่จริงหรอกมันอาจจะขยับเองก็ได้นะ <laughs> ไม่รู้หรอกนี่เนาะมันมันเหมือนโดนเปิดซิงมาแล้ว สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือเพจวาล์วเนาะเป็นรอยเยอะนะครับ อันนี้ลูกค้าเห็นแล้ว มันเป็นแบบหลุมลึกมากนะครับ หลุมลึกมากเนาะแล้วก็น่าจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมั้งนอกจากเพจวาล์วอย่างเดียว ที่เหลือก็ขัดเอาเนาะบล็อกนิ้วเอ้ยบล็อกกับเพจวาล์วนิ้วก็ขัดเอาบล็อกก็โอ้เป็นรอยเยอะอยู่นะแต่ถ้าเพจวาล์วไม่เป็นรอยเยอะก็จะขัดให้อยู่นะครับ แล้วก็ฝาหลังนี่เนาะโอ้ฝาหลังนี่ปวดจักรแล้ได้นี่
เกี่ยวนะ
ปัญหาคือมันจะถอดโลเว่นได้หรือเปล่าเนาะปัญหานี่เนาะ
เรียนด้วยหลักด้วยนะถอดหลักออกตรงนี้
ลึก ลึกนะครับ ฝาหลังนี่เป็นรอยเยอะเลยแหละเป็นรอยลึกเลยแหละเพราะถ้าเปลี่ยนเพจวาล์วใหม่นี้ มันต้องขัดเนาะเพจวาล์วด้านหลังก็เป็นรอย ตัวนี้ก็เปียเอียงก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ชาร์ปก็ถือว่าสวยอยู่ สิ่งที่จะได้เปลี่ยนก็คือเพจวาล์วอย่างเดียวนะครับ แล้วก็โอลิงชุดซ่อมเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายอีกทีนะครับ หลังจากที่เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะตอนนี้เราก็เสนอราคาลูกค้าแล้ว เพราะว่าต้องหาอะไรก่อนบอกให้ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับ หาอะไรเพราะว่านี่เป็นวันหยุดนะครับ ก็ต้องรอวันจันทร์เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันอีกที หลังจากเราเตรียมของเสร็จเนาะตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั๊มยูชิดะ A สิบ V O เจ็ดหนึ่ง นะครับ เป็นรถขุด SANY นะครับ เอส วาย ห้าสิบห้า นี่ก็จากอุบลหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ อุบลเนาะ อุบลเนาะนี่เป็น เด็กหลอด เอ สิบ วี โอ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ปั๊มตรงนี้ก็สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ ชูเพจนะครับชูเพจเนาะ มันเป็นรอย รอยเยอะนะมันหนักเนาะมันหนักเนาะ มันหนักแล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่ลูกหนึ่งก็เป็นของ เจ ไอ ซี เนาะนี่เราก็ขัดแล้วนี่เป็นของ เจ ไอ ซี เนาะ ได้มาเราต้องขัดนะครับแล้วก็ ลอง ด้านหลังฝาแล้วนะครับฝาหลังแล้ว แล้วก็บล็อกก็มาลงแบบใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปเอียงเนาะ เปเอียงแล้วก็หัวนิ้วที่เราทำใหม่นะครับเรียบร้อยเนาะ นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับสิ่งที่รอก็คือ รอเพจวาล์วนี่แหละรอเพจวาล์วนี่แหละเนาะเพจวาล์วมันเป็นรอยเยอะนะครับ แล้วก็ เราก็จะเริ่มขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับขั้นตอนการประกอบเราก็จะไม่ถ่ายนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายตอนเขาประกอบเสร็จต้องตอนตอน test ปั๊มเลยเพราะขั้นตอนประกอบมันไม่มีอะไรเนาะ ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากเนาะมันแค่แค่ หาระยะกดให้ได้เท่านั้นเองนะครับ ระยะกดได้ก็ test ดูแค่นั้นเองหมุนดูมีแรงดันก็ได้เลย ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทีตอนที่เขาประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั๊มยูชิดะ เอ สิบ วี โอ เจ็ดหนึ่ง เราก็จะทำการ test ก่อนเนาะก่อนที่จะไปทำสี
ตั้งแท่นรองยังไม่ถูกเลย
ตอนนี้ก็น่าจะตั้งแท่นรองประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะ เริ่มเถียงกันแล้วนะ
ทำไมมันไม่อยู่
ฮะ เอาดีๆดิอย่าให้มันหนีบมือกันนะ
เดี๋ยวเติมก่อน
ฮึบ
อืม
ช่างป๊อตปล่อยแล้วอ่ะ
โอ้ย
ช่างป๊อตแรงดัน
ไอ้เจ้าเป็นอุดไอ้เจ้าเป็นอุดเนี่ย
ช่างป๊อตเอาช่างแรงคุณงัดขึ้นอีกล็อกหนึ่งดิไม่คุณอันนี้เออนี่อ๋อนี่
เอออันนี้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  อืมนี่เอา อืมเหนียว จับปั๊มไปน่ะ โอ้ โอ้แรงก็เยอะนี่
ปั๊มโอ้โหควันออกเลย
นี่ขนาดไม่เราไม่ได้อุดตัวเล็กนะเนี่ย
ตัวเล็กไว้ทำอะไร
น่าน่าจะเป็นสัญญาณ
แปลวอ่ะ
สัญญาณมายิงตัวนี้มากกว่า
ยิงอันนี้
อืม
ให้มันเอียงกลับเหรอ
จะน่าจะอิง
มันก็เหมือนเบอร์สิบเจ็ดอย่างนี้เหรอ
นี่ขนาดเราไม่ได้อุดนะเนี่ย
อันนี้มันจะมาใส่ใส่นี่เพื่อที่จะ ช่วยปั๊มมันแล้วรถติดหนักอ่ะ
ดูว่าเป็นเซลล์ก็ไม่รู้
เหรอสรุปว่าคุณมั่วใช่ไหมคุณหลอก
ไม่รู้ ไม่รู้ รู้จะ
โอ้
เอาแต่ปั๊มแรงก็พอแล้ว
พูด พูดพูดเหมือนเหมือนคุณเก่งนะแต่พูดเหมือนคุณรู้รู้เรื่องนะแต่พอถามจริงคุณบอกว่าไม่รู้
หรือเป็นเซลล์
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อุ้ยแดงเนาะ
อืม โอ้โหคนละอย่างกับตอนแรกเลย
โอ้โห โอเค แดงแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำสีนะครับก็สรุปราคาเนาะ ว่างบประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปั้ม เล็กหลอดนะครับ หรือว่ายูชิดะนะครับ A สิบ V O เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ติดจากรถขุด SANY หรือเปล่า S Y ห้าสิบห้า นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดอุบลเนาะอุบลอุบล หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ สิ่งที่เปลี่ยนนะครับก็เป็นเพจวาล์วหนึ่งแผ่นนะครับ ที่เป็นรอยเยอะเนาะแล้วก็ใช้เป็นของ เจ ซี นะครับ แล้วก็ ชุดซ่อมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีขัดหน้าบล็อกเนาะ ขัดเปเอียงนะครับสำหรับงบประมาณก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทีมงานช่างธง Laksi นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจซ่อมปั๊มซ่อมตัวเดินนะครับหรือว่าจะเป็นมอเตอร์สวิงนะครับโทรติดต่อสอบถามทีมงานช่างธง Laksi ได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า นะครับ สวัสดีครับ